ปล่อยวางสังขารนะครับ ปล่อยวางสังขารเพราะการเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย เป็นความสุขอย่างยิ่งก็เหมือนเราอโหสิกรรมเหมือนเราไม่เอาเรื่อง ไม่เอาความก่อมโนสังขาร หรือว่ากายสังขารวจีสังขารจิตสังขาร เพราะการที่เราปล่อยวางสังขารนี่เราจะไม่ต้องไป ไม่พอใจไม่ชอบไม่ถูกใจไม่ยินดีโกรธเกลียดกลัวกังวล นะครับ ซึ่งการที่เราปล่อยวางสังขารนี่มันสงบสติอารมณ์นะครับสงบใจ เพราะว่ามันไม่ต้องคิดอะไรละเพราะว่าเราปล่อยวางสังขาร เพราะสังขารนี่มันเกิดระดับมีละหายไปเจริญและเสื่อมมัน เปลี่ยนแปลงมันไม่เที่ยงไม่แน่นอนนะครับ มันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตานะครับไม่มีตัวตนเป็นมายา การเกิดขึ้นของสังขารชั่วครั้งชั่วคราวชั่วขณะ การที่เรารู้ทันสังขารเราปล่อยวาง เราไม่ไปเพลิน เบื่ออยากยินดียินร้ายไปสุขไปทุกข์กับมันนะครับช่างมันแล้วแต่ไม่อะไรกับอะไร เป็นการปล่อยวางสังขาร เพราะว่าสังขารทั้งภายในและภายนอกทั้งส่วนหยาบและละเอียดอดีตอนาคตปัจจุบัน ที่ เราต้องปล่อยวางนะครับมันจึงจะเป็นวิสังขารคือไม่ต้องปรุงแต่ง เพราะถ้าเรายังปรุงแต่งสังขารพยายามที่จะไป เอาแพ้เอาชนะเอาดีเอาชั่วเอาถูกเอาผิดเอาเร็วเอาช้าเอาง่ายเอายาก เอาดีเอาเด่นเอาดังไปเอาอะไรอะไรกับสังขารอยู่เนี่ย ก็ตัณหาแทรกกรรมแทรกวิบากแทรกกิเลสแทรก นะครับมันก็ซับซ้อนไปเรื่อย มันก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นปัญหารบกวนสมาธินะครับทำให้ขาดสติเสียสมาธิทำให้หมดปัญญาทำให้คิดตัดสินใจ ใหม่อยู่เรื่อย นะครับซึ่งมันก็เรื่องเดิมๆนะครับเรื่องพอใจพอใจชอบไม่ชอบ ความรักความหึงหวงความอิจฉาริษยา ความอยากดีอยากเด่นอยากดังอยากมีอยากเป็นแข่งดี นะครับ ซึ่งการที่เราปล่อยวางสังขารทำให้เราไม่ต้อง พยายามที่จะเอา ไปฝืนสังขารหรือว่าพยายามที่จะไป ตัดต่อปรุงแต่งอัปเดตเวอร์ชันใหม่ของสังขาร นะครับหรือว่าทำสังขารให้มันดีให้มันได้ให้มันเป็นให้มันเกิดนะครับหรือว่าเอาตามใจอยาก ซึ่งจริงๆการที่เราปล่อยวางสังขารมันถูกแล้วได้เป็นวิสังขารนั่นคือผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น นะครับเป็นวิสังขารก็นิพพานดับเย็นนะครับไม่อย่างนั้นมันเกิด ความร้อนร้อนใจ อารมณ์ร้อนใจร้อน หัวร้อนนะครับมีคิดวิตกวิจัยวิจารณ์เอะอะลังเลสงสัยไม่แน่ใจ นะครับไม่จบ มันก็ไปเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกับคนกับเรื่องราวต่างๆพฤติกรรมนิสัยธาตุแท้ สันดานสัญชาตญาณกิเลสกรรมวิบากรักโลภโกรธหลงความสุขความทุกข์ ความพอใจพอใจผลประโยชน์ผลงานผลพลอยได้ผลที่จะเกิด ซึ่งการที่เราปล่อยวางสังขารนี่แหละมันเป็นวิสังขารมันดีที่สุดแล้วนะครับมันไม่มีอะไรดีกว่านี้ละ เมื่อเป็นวิสังขารมันก็เป็นนิพพานมันก็ว่าง ไม่วุ่นวายคิดนึกปรุงแต่งอยู่ไม่มัวแต่จะเอายังไงจะทำยังไงรอคอยวันเวลาสถานที่ นะครับให้มีงานมีเงินให้มีดีดีเด่น นะครับให้มีให้เป็นเพื่อจะเอาแพ้เอาชนะเอาดีเอาชั่วเอาผัวเอาเมียเอาลูกเอาหลาน นะครับเอาทรัพย์สมบัติเอารถเอาบ้านเอาที่ทาง ซึ่งมันก็เป็นการเอาสังขารอีกเหมือนกันนะครับเอาสังขารมาปรุงแต่งสังขาร ทั้งภายในภายนอกที่เป็นรูปธรรมและนามธรรม ปล่อยวางสังขารดีที่สุด ทำให้เราไม่ต้องสิ้นหวังหรือว่าหวังหรือว่ากังวลหวัง ห่วงวิตก กับเรื่องภาระหนี้สินภาระความรับผิดชอบหน้าที่ นะครับจะกินจะเที่ยวจะเล่น นะครับจะไปจะมาจะอยู่ จะยังไงจะแบบไหน นะครับปล่อยวางสังขารซะ เมื่อปล่อยวางสังขารก็เป็นวิสังขารนั่นเองนะครับนิพพานรองรับ ไม่ต้องหนักเหนื่อยใจลำบากใจ ไม่ต้องอึดอัดละอาใจอยู่นะครับไม่ต้องคับแค้นข้องค้างค้างคาอยู่ นะครับมันจะได้โล่งปลอดโปร่ง แช่มชื้นเบิกบานเยือกเย็น จะได้มีเมตตาจะได้มี อุเบกขาจะได้มีการ ไม่ต้องเสียเวลาที่จะไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขเพราะทุกอย่างมันเกิดแล้วแล้วไปดับแล้วแล้วไป มาแล้วแล้วไปไปแล้วแล้วไปมีแล้วแล้วไป อะไรก็แล้วแล้วไปหมดไม่ต้องไปตอกย้ำไม่ต้องไปครอบงำไม่ต้องไปฝืนไปเร่งไปอะไรกับอะไรอยู่ นะครับมันก็เลยไม่ต้องอะไรกับอะไร ก็ปล่อยวางสังขารไปนะครับมันจะได้มีความสุขสงบเย็น นะครับไม่ต้องทุกข์วุ่นวายเร่าร้อน นะไม่ต้องคอย จะต้องพูดจาจะต้องตัดสินใจเคลียร์ใคร ไม่ต้องคอยตกลง สัญญาอะไรกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลา ฉะนั้นเราก็เลยปล่อยวางสังขาร เป็นการระงับสังขารเป็นวิสังขาร นะครับเพราะสิ่งที่เราต้องการคือวิสังขารคือไม่ต้องปรุงแต่งต่อไม่ต้องคิดอะไร กันไม่ต้องพูดอะไรกันไม่ต้องทำอะไรกันอีกไม่ต้องมีผลประโยชน์ไม่ต้องมีผลพลอยได้ผลตอบแทน ไม่ต้องอะไรอะไรกันนะครับไม่ต้องมีอะไรกันไม่ต้องเป็นอะไรกันมันก็ว่าง นะครับก็เลยปล่อยวางสังขารซะ จะได้จบได้สิ้นได้หมดห่วงหมดกังวล จะได้ไม่ต้องรอคอยนะครับไม่ได้มีเอะอะนู่นนี่นั่น ปล่อยวางสังขารนะครับเป็นการปรงสังขาร เพราะว่าสังขารไม่เที่ยงสังขารไม่แน่นอนมันเปลี่ยนแปลงได้มันเป็นทุกข์ มันเกิดดับมันเป็นอนัตตาคือฝืนบังคับอะไรมันไม่ได้ มันแล้วแต่ นะครับฉะนั้นก็เลยแล้วแต่จะได้แล้วแต่ไม่อะไรกับอะไรช่างมันไม่รู้ไม่ชี้ ได้หมด สดชื่นนะครับ ฉะนั้นก็เลยปล่อยวางสังขาร เพราะธรรมชาติที่เราไปปรุงแต่งสังขารเนี่ยสังขารเป็นดินน้ำลมไฟ เป็นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสแสงสีเสียงตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะครับวัตถุกามกิเลสกามพัสดุกาม เครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆพัสดุต่างๆสิ่งที่เราต้องการทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นพัสดุกามเป็นผลงานเป็นเรื่องราว ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งเป็นรูปธรรมนามธรรม เราก็แค่ปล่อยวางเพราะมันสังขาร การรู้เท่าทันสังขารก็คือเพื่อจะได้ปล่อยวางสังขาร เพื่อจะได้เป็นวิสังขารเพื่อจะได้นิพพาน นะครับเพื่อจะได้ว่างเป็นสุญญตา ไม่ต้องคอยจึ้งจ้องต้องตั้ง ไม่ต้องคอยเอะอะลังเลสงสัยไม่ต้องคอยตอกย้ำ สังขารเดิมๆมโนสังขารวจีสังขารจิตสังขาร ไม่ต้องคอยเปลี่ยนแปลงรูปแบบรูปการเหตุการณ์ปรากฏการณ์ ซึ่งมันจะเหนื่อยเปล่าเสียเวลาเปล่า สู้เราใช้ชีวิตแบบปล่อยวางสังขาร เพื่อเจอสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาที่จะเกิดขึ้นนะครับ คนดีๆสิ่งดีๆงานเงินความรักสุขภาพเดินทางชะตาชีวิตความสำเร็จความมั่งคั่งมาที่ดีๆ นะครับเป็นการ ไม่ต้องเสียเวลานะครับกับสังขารโทรมๆทรุดๆเสื่อมๆเสียหายๆนะครับเราก็เลยปล่อยวางสังขาร ไม่ต้องขึ้นลงขึ้นศาลไม่ต้องแย่งชิงเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องผลประโยชน์ไม่ต้องห่วงอิจฉาริษยาไม่ต้องขัดแย้ง ไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้ง ก็โดยปล่อยวางสังขาร เมื่อเราปล่อยวางสังขารแล้วมันก็เบานะเบาสบายผ่อนคลาย ไม่ต้องห่วง คนนั้นคนนี้ สิ่งนั้นสิ่งนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้ ทั้งที่เสร็จ หรือยังไม่เสร็จที่สำเร็จหรือยังไม่สำเร็จที่ได้หรือไม่ได้ที่มีหรือไม่มี เพราะถ้าเราไม่ปล่อยวางสังขารนี่มัน ภาวะพะวงมันกังวลนะครับมันห่วงมันนอนไม่หลับมันคิดมาก มันกลัวมันวิตก นะครับมันทุกข์ร้อนมันฟุ้งซ่านมันสับสนมันเสียสติ นะครับจิตมันร้อน กับมันสังขารมันครอบงำได้ฉะนั้นเราก็เลยปล่อยวางสังขารซะ จะได้เป็นวิสังขาร นะครับจะได้เป็นนิพพานเป็นอมตะธาตุไม่ต้องหลงเป็นทุกข์กับธาตุต่างๆ จะได้เป็นอมตะไม่ต้อง เกิดเป็นทุกข์นะครับ นั้นเราก็เลย ปล่อยวางสังขารให้สังขารเป็นสังขาร มันก็ถึงเราไปยึดมันก็ไม่เที่ยงมันก็เป็นทุกข์เป็นอนัตตาเหมือนเดิมนั่นแหละมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเสียเวลา เสียอารมณ์เสียความรู้สึกเสียใจคิดมากเปล่าๆนะครับ เราปล่อยวางสังขารดีกว่า เพราะว่าการปล่อยวางสังขารมันดีกว่าอยู่แล้วแหละมันเป็นวิสังขารนั่นคือผลดีผลที่ได้ผลที่เกิดกับเราผู้ปล่อยวางซึ่งเป็นความว่าง ความสงบระงับความดับเย็น ความตั้งมั่นคล่องแคล่วควรแก่การงาน ไม่เสียเวลาไม่เสียโอกาสจังหวะที่จะเข้ามา ครับจะได้มีงานมีเงิน มีความรักสุขภาพการเดินทางชะตาชีวิต ความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวย ความสะดวกสบาย ความสุขความอิสระ ความสันติ ก็เกิดจากการปล่อยวางสังขารนี่แหละ เพราะสังขารมันเป็นทั้งสุจริตและทุจริต ทั้งกุศลและอกุศล ทั้งเหมาะไม่เหมาะควรไม่ควรดีไม่ดี นะครับ ของเก่าของใหม่ จะช้าจะเร็วจะยากจะง่าย จะเล็กจะน้อยจะมาก จะสั้นจะยาว จะอ้วนจะดำจะขาว นะครับ อะไรก็แล้วแต่ก็ช่างมันไปเสียนะครับโดยการปล่อยวางสังขาร การที่เราจะช่างมันแล้วแต่ไม่อะไรกับใครไม่รู้ไม่ชี้ นะครับอโหสิได้ก็ต้องปล่อยวางสังขารเป็นการปรงเป็นการสลัดสละละคลายเป็นความหลุดพ้น โดยที่ไม่ข้องเกี่ยว ไม่เหลือเยื่อใยไม่เหลืออะไรอาวรณ์ นะครับ เราก็เลย ปล่อยวางสังขาร เพราะถ้าเราไม่ปล่อยวางสังขารนี่เราก็ถูกสังขารปรุงแต่ง ยิ่งเราไปปรุงแต่งสังขารก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยทะเลาะเบาะแว้งกับสังขาร เกิดเป็นเจ้ากรรมนายเวรเกิดเป็นมารเกิดทะเลาะเบาะแว้งกับตัวเองและผู้อื่น นะครับขัดคอขัดผลประโยชน์เสียเวลาเสียเงินเสียทองคิดมากคิดเล็กคิดน้อย จุกจิกซึ่งมันไม่ดี การที่เราปล่อยวางสังขารมันดีกว่า ทำให้เราสงบสติอารมณ์สงบใจ ทำให้เรามีสมาธิที่ทำงานใช้ชีวิตทำให้สติปัญญาเราดีนะครับไม่ต้องเสียเวลามาใช้กับสิ่งที่ไร้สาระไม่มีประโยชน์ สังขารมันเป็นมายามันเป็นของว่างเปล่าเป็นของที่ไม่มีตัวตนเป็นของที่ไร้แก่นสารไร้สาระ นะครับเป็นของที่ไม่ควรเสียเวลา นะครับไม่ควรใส่ใจหรือว่าสนใจมัน เพราะเราต้องปล่อยวางนะเราทิ้งไปไม่อะไรกับอะไร นะครับ ปล่อยวางสังขารดีๆด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับและชีวิตท่านจะงอกงาม เกิดประโยชน์สุขทรัพย์นิพพานเกิดลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวารเกิดแต่ประโยชน์สาระแก่นสารเนื้อหาดีๆและชีวิตก็จะเป็นมงคลก็จะไม่หวั่นไหวไม่โศกเศร้าไม่เศร้าหมองผ่องใสสดชื่นตื่นและเบิกบานนะครับปล่อยวางสังขารดีๆด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ ปล่อยวางสังขาร